สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูจะสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ย่างเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็เริ่มหาเสื้อกันหนาวมาสวมใส่กันนะคะ ครูปูเลยได้รับแรงบันดาลใจนะคะ วันนี้เรามา ทำความรู้จักนะคะ เสื้อหนาวแบบต่างๆกันดีกว่านะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดเสื้อหนาวแบบต่างๆให้ดูกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ครูปู จะวาดรูปหุ่นครึ่งตัวนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ครูปูก็ มาวาดให้ดูนะคะ หุ่นนะคะ หุ่นครึ่งตัวนะคะสำหรับ ใส่เสื้อผ้านะคะ เวลาเราวาดหุ่นครึ่งตัวนะคะ ความยาวใบหน้าวาดลำตัวนะคะ ให้เรากะให้เท่ากันนะคะ อันนี้เราก็จะได้หุ่นครึ่งตัวนะคะ นี่ช่วงอก นี่ช่วงเอว แล้วก็นี่ช่วงสะโพกนะคะ นี่นะคะ หุ่นครึ่งตัวเราลองฝึกวาดกันดูนะคะ เดี๋ยวครูปูจะมาวาดเสื้อ หนาวแบบต่างๆ กันหนาวแบบต่างๆ ให้ดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะ เราจะมาวาดเสื้อโค้ทกันนะคะ เสื้อโค้ทนะคะ ก็คือเสื้อ ตัวนอกนะคะ เสื้อนอกนั่นเองนะคะ อันนี้ครูปูใช้ดินสอกด 4B นะคะ วาดเสื้อโค้ทนะคะ ใช้ปกนะคะ อันนี้เป็น คอด้านหลังนะคะ แล้วก็วาดปกลงมานะคะ วาดปกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงฐานคอนะคะ ต่อไปเราก็วาดไหล่นะคะ มี นี่นะคะครูจะวาดตัวเสื้อลงมานะคะ เป็นผ่าป้ายหน้านะคะ อันนี้คือ กระดุมจริงนะคะ กระดุมจริงนะคะ เจาะจริงนะคะ มีรังดุมนะคะ ส่วนแถวนี้นะคะ เป็นกระดุมหลอกนะคะ ก็คือติดไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้เจาะ รังดุมนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมีเข็มขัดนะคะ เป็นเสื้อโค้ทนะคะ เข็มขัดนะคะ จะวาดเข็มขัดหัว ปั๊มสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหูเข็มขัดนะคะ เจาะตาไก่นะคะ เจาะตาไก่ เป็นเข็มขัดนะคะ เจาะตาไก่ แล้วก็ใส่ขออภัยค่ะ ไส้ดินสอมัน หักนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องกดออกมาใหม่นะคะ อันนี้นะคะเราก็ลากสาบลงมาเลยนะคะ ลากสาบลงมา เป็นเสื้อโค้ทนะคะ ครูปูวาดหุ่นครึ่งตัวให้ดูแล้วนะคะ ถ้าใครกะไม่ถูกนะคะ ก็ลองวาดหุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเสื้อทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระดุม อุ้ยขออภัยค่ะ กระดุมเจาะนะคะ เจาะรังดุมกุ้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นลักษณะอันนี้ก็คือกระดุมหลอกนะคะ ก็มีกระเป๋านะคะ ส่วนแขนนะคะ แขน ก็จะมีการทำแบบสายเข็มขัดนะคะ ตรงนี้นะคะ ลากลงมานะคะ เป็นสายเข็มขัดนะคะ เน้นให้เข้มขึ้นนะคะ จะได้เห็นตัวเสื้อชัดนะคะ อันนี้เป็นเสื้อโค้ทนะคะ เสื้อโค้ทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ โค้ทนะคะ เสื้อโค้ท เขียนภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้นะคะ C A ขออภัยค่ะ C O A T นะคะ เสื้อโค้ทนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเสื้อโค้ทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เราจะมาวาด4แบบด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ต่อไปเป็นเสื้อแจ็คเก็ต ครูจะวาดคอก่อนนะคะ ก็วาด ฐานคอ ไม่รู้จะใกล้กันไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะวาดไม่พอเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็วาดฐานคอนะคะ แล้วก็วาดคอลึกลงมานะคะ ต่อไปก็เราก็วาดปก ด้านล่างก่อนนะคะ เป็นสูทนะคะ จะมีการตัดต่อช่วงนี้นะคะ มีการตัดต่อช่วงนี้นะคะ ช่วงปกนะคะ ก็ ลากลงมานะคะ เป็นเสื้อสูทนะคะ แจ็คเก็ตสูท เราจะตัดต่อ ชายนะคะ สาบด้วยชายด้วยนะคะ ติดกระดุมนะคะ เจาะรังดุม ติดกระดุม2เม็ด นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เจาะกระเป๋าคลิปด้วยนะคะ แขนเสื้อ คลิปด้วยนะคะ คลิปปลายด้วยนะคะ มีเกล็ดทรงนะคะ ลากขึ้นไปนะคะ อันนี้นะคะเป็น แจ็คเก็ตนะคะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตก็คือเสื้อคลุมนะคะ สูท เสื้อคลุมแบบสูทนะคะ ต่อไปนะคะครูจะมาวาดคาร์ดิแกนให้ดูกันนะคะ คาร์ดิแกน ได้ทั้งหมด 2 แบบแล้วนะคะ ต่อไปครูจะมาวาดคาร์ดิแกนนะคะ คาร์ดิแกนนะคะก็ เป็น คาร์ดิแกนก็คือเสื้อไหมพรมนะคะ หรือว่าเสื้อถักนะคะ ใส่กันหนาวใช่ไหมคะ แต่ว่าจะผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ เป็นเสื้อถักที่ เป็นผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ เราเริ่มวาดฐานคอก่อนนะคะ แล้วลากเป็นคอวีลงมานะคะ ลากสาบลงมานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเจาะรังดุมแซกนะคะ ต้องแซกนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อถักนะคะ เราก็ต้องแซกรังดุมนะคะ เราอาจจะออกแบบ ก็ได้นะคะ เป็นเสื้อลงมานะคะ คาร์ดิแกนนะคะ เหมือนที่เสื้อของ คุณย่าคุณยายใส่กันนะคะ เคยเห็นใช่ไหมคะ คุณย่าคุณยายจะใส่ ผ่าหน้าติดกระดุมอะนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ เราอาจจะออกแบบเป็นกระเป๋า ปะนะคะ มีลายปักดอกไม้ก็ได้นะคะ ลายปักดอกไม้นะคะ ตรงปากกระเป๋านะคะ ก็คือใส่ผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะ ลายนะคะ ลายเชิงของผ้านะคะ คาร์ดิแกนนะคะ ครูปูบอกแล้วว่าใส่ผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ เป็นเสื้อถัก เสื้อไหมพรมนะคะ ถักนะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบอาจจะมีลายปักเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ ปลายแขนก็ จะเป็นลายแบบนี้เหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็ ใส่ลายนะคะ อันนี้เรียกว่าคาร์ดิแกนนะคะ คาร์ดิแกน C A D นะคะ ตัว D แล้วก็ตัว I ตัว A ตัว N นะคะ คาร์ดิแกนนะคะ เสื้อไหมพรมนะคะ ใส่แบบเสื้อคลุมนะคะ ผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ ต่อไปเป็นสเวตเตอร์นะคะ ที่เราใส่กันบ่อยๆมากๆเลยนะคะ ที่นิยมกันมากเลยนะคะ สเวตเตอร์นี้นะคะ ก็อาจจะใส่แบบเสื้อเชิ้ตไว้ข้างในก็ได้นะคะ ใส่แบบเสื้อเชิ้ตไว้ข้างในก็ได้ สเวตเตอร์นะคะ ก็เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ถักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใส่สวมหัวนะคะ อันนี้สเวตเตอร์ต่างจากคาร์ดิแกนคือคาร์ดิแกนใส่ผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ ส่วนสเวตเตอร์นะคะ จะใส่แบบสวมหัวไปเลยนะคะ แล้วแต่จะมีลวดลาย แล้วแต่จะมีลวดลายนะคะ เราจะมีลวดลายอะไรก็ได้นะคะ เราจะแต่งลายขวางตรงนี้หน่อยนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วแต่เราจะออกแบบเลยนะคะ อันนี้ครูปูมาไกด์ไลน์ให้ดูนะคะ แล้วก็มาอธิบายเสื้อกันหนาวแบบต่างๆนะคะ ทุกคนจะได้รู้จักแล้วก็เรียกกันได้ถูกต้องนะคะ ว่าเป็นเสื้อหนาวแบบเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือสเวตเตอร์นะคะ สเวตเตอร์ เดี๋ยว นี่นะคะ สเวตเตอร์ แป๊บเดียวนะคะ อันนี้ก็คือสเวตเตอร์นะคะ SWEATER นะคะ สเวตเตอร์นะคะ ก็เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ แบบต่างๆนะคะ วันนี้มีทั้งโค้ทนะคะ แจ็คเก็ตนะคะ คาร์ดิแกน แล้วก็สเวตเตอร์นะคะ ทุกคนก็คงจะรู้จักกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับเสื้อกันหนาวแบบต่างๆกันนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เสียงเริ่มแหบแล้วนะคะ <laughs> อากาศเปลี่ยนนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ